เรียนท่านนายกนะคะแล้วก็อาจารย์จากมราชภัฏ นะคะแล้วก็ลูกๆทั้งหลายผู้สูงอายุที่ทรงคุณค่าเจอกันหลายครั้งนะคะทั้งเวทีที่บ้าน เมืองเชียงโทแล้วก็เจอกันหลายครั้ง นะคะอยากจะมา ปลุก ชมรมผู้สูงอายุของสางทอง ให้ทุกชมรมที่มีอยู่ประมาณสิบชมรมนี่ ได้เปิดเผยตนเองคือกันกับหกชมรม ยาสุนังอยู่ซื่อๆมือนี้กับมาปลุกต่อนะคะว่าเข้ามาในปีหกแปดนี่ประมาณหกชมรมคือกัน แต่ว่าสี่ที่ได้นี่นะคะ คือชมรมผู้สูงอายุทั้งหกชมรมนี่เข้มแข็งเพราะว่าผ่านเกณฑ์การประเมินของสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นะคะ ที่เรานำมาให้นี้คือ ชมรมทั้งหกชมรมนี่ผ่านเกณฑ์การประเมินหาด้าน มีหาด้าน มีสิบสี่โตชี้วัด นะคะมีห้าด้านมีสิบสี่ตัวชี้วัด ห้าด้านด้านใดด้านที่หนึ่งคือด้านโครงสร้างอุดมการณ์ของชมรม เบาขึ้นยิ่งใหญ่เนาะโครงสร้างและอุดมการณ์ของชมรมอันที่สองด้านที่สองคือด้านการจัดกิจกรรม
สวัสดีครับ พอดี ประธานสาขาสมาคม
นะคะ อันด้านที่สามคือด้านระดมทุนด้านที่สี่คือ
ชมรม สภาผู้สูงอายุ แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นมาถึงพอดีครับ
ส่งเสริมผู้สูงอายุสุขภาพดีแล้วก็
ท่านสมพงษ์พวงชีวัน
ภาคีเครือข่าย ทั้งหกชมรมนี่มีภาคีเครือข่ายสนับสนุนตลอด เราทิ้งไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุนหรือเรื่องภาคีเครือข่าย นะคะเพราะฉะนั้นผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับดีเด่น จึงได้รับโล่จากส่วนกลาง นะคะเขาจะเขียนไว้ว่ายกย่องชนชมรมต้นแบบผ่านเกณฑ์มาตรฐานห้าด้านสิบสี่ตัวชี้วัดซึ่งเป็นต้นแบบให้กับชมรมต่างๆในภาคอีสานมีแค่หกจังหวัด จังหวัดหนึ่งคือคือจังหวัดอุบล มีอยู่สี่ภาคมีแค่ยี่สิบห้าจังหวัดเท่านั้นที่ดำเนินการในปีหกหกและหกเจ็ด หกแปด คนที่เข้าในปีหกเจ็ดจะได้รับโล่ปีหกแปด เฮาบ่ได้เฮ็ดแค่ผ่านเดือนสองเดือนเราทำหนึ่งปีเป็นอย่างน้อยที่เราจะลงมาดูพื้นที่ นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ ก่อนที่จะจะมอบไก่หูแจ็คหนาตากันก่อนเนาะท่านประธานนั่งอยู่ทั้งนี้หูจักกันเบิดแล้วเนาะท่านสมาชิก ประธานสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย บ่ต้องเว้ายาวเนาะประจำจังหวัดอุบลราชธานีมาถึงแล้วนะคะท่านสมพงษ์พงษ์ชีวิน นะคะ รองประธานสาขาคนที่หนึ่งนายสมศักดิ์บัวงามค่ะ ถัดไปคือนางคงขำแก้วน่วมเป็นนักวิชาการค่ะ นางสาวลุ่งนภาโกกพันธ์เป็นประชาสัมพันธ์ และ นางพัชรีหยิบสูงเนินเหรัญญิกของสาขาสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย นะคะและตัวดิฉันอรัญญาบัวงามเลขานุการสาขาสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยค่ะ ก็ ขอเรียนชี้แจงความเป็นมาต่อไปก็มอบ ไมค์ให้กับน้องที่จะเรียนเชิญท่านนายกมอบโล่นะคะเชิญค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณแม่อรัญญาเนาะให้มา ว่าที่มาที่ไปของเรามายังไง ค่ะนะคะขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะขอเรื่องของการมอบรางวัลนะคะจะมีทั้งหมด หกรางวัลนะคะจะเป็นของชมรมผู้สูงอายุหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่สิบห้าหมู่สิบหกหมู่เจ็ดหมู่สิบเจ็ดนะคะแล้วก็หมู่สิบเอ็ด สิบสองนะคะการมอบรางวัลเดี๋ยวจะขึ้นด้านบนเวทีนะคะถ่ายด้านบนเวทีค่ะผู้มอบรางวัลของเรานะคะก็ขอเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสร้างถ่อนะคะเป็นผู้รางวัลนะคะประกาศกิตติคุณนะคะชมรมผู้สูงอายุต้นแบบเข้มแข็งนะคะด้านบนเวทีนะคะ นะคะ ขอ ค่ะขอเป็นรางวัลแรกนะคะจะเป็น ชมรมผู้สูงอายุต้นแบบเข้มแข็งนะคะหมู่ที่หนึ่งนะคะผู้รับมอบนะคะมีสารการค่ะประธานชมรมผู้สูงอายุนะคะด้านบนเวทีเลยค่ะพอขึ้นไปแล้วรับแล้วนะคะก็รอด้านบนเวทีก่อนเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือชมรมผู้สูงอายุต้นแบบเข้มแข็งนะคะที่เราได้ดำเนินการมานะคะ คุณพ่อขยับยืนรอด้านหลังนะคะค่ะรางวัลที่สองนะคะของชมรมนะคะที่ได้รับมอบประกาศเกียรติคุณนะคะของชมรมผู้สูงอายุต้นแบบนะคะก็คือคุณแม่มาลีคองยุทธค่ะประธานชมรมผู้สูงอายุนะคะของหมู่ที่สองบ้านสร้างถ่อค่ะ ก็อีกหนึ่งชมรมนะคะที่ได้รับใบประกาศเหมือนกันนะคะก็คือชมรมผู้สูงอายุหมู่ที่สิบห้านะคะบ้านสร้างถ่อนะคะขอเชิญคุณพ่ออุดรกิ่งแก้วค่ะประธานชมรมผู้สูงอายุหมู่ที่สิบห้าบ้านสร้างถ่อค่ะขึ้นรับมอบรางวัลนะคะด้านบนเวทีค่ะ ค่ะนะคะ แล้วก็ชมรมผู้สูงอายุนะคะหมู่ที่สิบหกบ้านสร้างถ่อเรียนเชิญคุณพ่อนครวราคำนะคะประธานชมรมผู้สูงอายุนะคะของหมู่ที่สิบหกนะขึ้นขึ้นรับมอบรางวัลค่ะ ค่ะแล้วก็ ชมรมถัดไปนะคะมอบประกาศเกียรติคุณนะคะก็คือชมรมของบ้านดอนชิงโทนะคะทั้งสองหมู่นะคะทั้งหมู่ที่เจ็ดและหมู่ที่สิบเจ็ดนะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณพ่อเปล่งเอี่ยมสุขค่ะ ชมรมผู้สูงอายุบ้านดอนชิงโทของเรานะคะขึ้นรับมอบใบประกาศเลยค่ะ และก็อีกหนึ่งชมรมสุดท้ายนะคะในพื้นที่เรานะคะที่ได้รับมอบใบประกาศเกียรติคุณชมรมผู้สูงอายุต้นแบบเข้มแข็งนะคะก็คือชมรมของบ้านสีบัวนะคะทั้งสองหมู่บ้านค่ะคือสิบสองนะคะขอเชิญ คุณพ่อทวินพดาศรีเป็นผู้รับมอบนะคะประธานชมรมผู้สูงอายุนะคะ ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะถ่ายภาพร่วมกันนะคะขอเชิญทางนะคะของ สภาสมาคมนะคะของผู้สูงอายุประจำจังหวัดอุบลนะคะของเรานะคะพร้อมคณะนะคะแล้วก็ ทาง นะคะแล้วก็เราจะมี ที่ระลึกนะคะจากทางสมาคมผู้สูงอายุของจังหวัดอุบลนะคะจะมอบให้กับผู้ประสานงานนะคะตั้งแต่ในเรื่องของการประเมินชมรมผู้สูงอายุการทำจัดกิจกรรมต่างๆนะคะคุณแม่อรัญญาแล้วก็ทางท่านประธานนะคะสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดอุบลนะคะจะมอบให้กับคุณพ่อหนูรักสารการนะคะ ค่ะด้านหน้าตรงกลางเลยค่ะนะคะ อันนี้นะคะเป็นว่าเป็นขวัญและกำลังใจนะคะให้กับทางผู้ประสานงานของเรานะคะ ค่ะ โอเคค่ะอ๋อยังถ่ายภาพอยู่นะคะอย่าเพิ่งลงนะคะอย่าเพิ่งลงค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะทางท่านสมาชิกรองนายกนะคะนะคะ ท่านนายกนะคะขึ้นด้านบนเวทีนะคะถ่ายภาพร่วมกันนะคะวันนี้นะคะถือว่าเป็นสักขีพยานนะคะในเรื่องของ ค่ะประกาศเกียรติคุณนะคะในเรื่อง ชมรมผู้สูงอายุต้นแบบเข้มแข็งนะคะอันนี้เราเป็นหนึ่งในหกจังหวัดนะคะที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านอายุค่ะ คุณครูผู้สูงอายุนะคะทุกท่านเลยนะคะ ค่ะต่อไปเราก็จะสร้างเครือข่ายนะคะสร้างเครือข่ายของเราไม่ว่าจะเป็นทั้งชมรมผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ของโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะเข้ามาในการขับเคลื่อนนะคะสังคมผู้สูงอายุของเราภายในพื้นที่ตำบลสร้างทองนะคะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะทุกอย่างนะคะเราจะขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมดีๆต่างๆนะคะจากหน่วยงานไหนนะคะที่จะพร้อมเข้ามาดำเนินการในพื้นที่นะคะทางอบตสร้างทองเราพร้อมที่จะดำเนินการและขับเคลื่อนนะคะ
ขออนุญาตไปเข้าแถว ด้านหน้าครับตรงนี้
มองกล้องนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม อีกกล้องหนึ่งค่ะวันนี้เรา มีกล้องหลายใบนะคะ ให้กล้องให้กล้องหลายตัวนิดนึงค่ะ เอาเอาท่านเอา อ่ายกโป้ค่ะยกโป้เนาะค่ะ ยกโป้เนาะอ่าเยี่ยมนะคะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะก็ให้ทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมนะคะของโรงเรียนผู้สูงอายุของเราต่อเนื่องนะคะในวันนี้
ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามชมช่องมานาเฮาครับ พิธีมอบประกาศเกียรติบัตรให้กับชมรมผู้สูงอายุที่ดีเด่น
อ่า นะคะ ตอนนี้นะคะทุกท่านเนาะพ่อพ่อแม่แม่เนาะนั่งประจำที่กันหมดแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
หนูจะแบ่งกลุ่ม